สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านเด็กๆสวัสดี
สวัสดีครับ
จึ๊บมา มาถึง ปึ๊บ ปึ๊บ เรามาบ้าน ที่เรามาเมื่อวานช่วงเย็น อีกเช่นเก่าเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เราก็มารอ
พอเราก็มาตอนเย็นอีกรอบ
เราก็มาตอนเย็นตอนเลิกงาน เดี๋ยวนั่งรอเขาตรงนี้ก่อนเพราะว่าเขา ติดลูกค้าเจ้าอื่นอยู่ นะครับ ตอนนี้ก็มารับ โทรศัพท์เนาะทำไมมันสั่นจัง ไม่รู้ว่า เสร็จหรือยังนะฮะทุกท่าน อืมฝนเหมือนจะตกเลยนู่นฟ้าครึ้มเลย ก่อนเมฆจะมาแล้วเมฆมาแล้วเมฆฝนพี่น้อง รอ
ถ้าตกเราก็ต้องนั่งอยู่ตรงนี้
ตกเราก็รอฝนหยุดเหมือนเมื่อกลางวันอะรอตั้งนานใช่ไหม
อือฮึ
หืม โอ้ดูเคสโทรศัพท์
มีเคสด้วย
เท่ไหมสายชาร์จ
ในเคส
มัน
น่าจะมีเคสอยู่
ตอนนี้เรารอ รอกันก่อนนะกับการนั่งคนละฝั่งแล้วกันเนาะอยู่แค่พ่อกับพี่บุกัน
เฮ้ย
นะ อะไรโดนตานั่นนะ ตอนนี้หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจเนาะทำงานที่บ้านเรียบร้อยแล้วก็เลยมาที่นี่นะครับทุกท่าน รอก่อน ช่างคนก็รับแขกลูกค้าเยอะนะครับ เราก็ต้องรอคิว ตามสเต็ป ไม่รู้ว่าจะได้ ทั้งสองเครื่องเลยหรือเปล่าหรือ
ได้เครื่องเดียว
ได้เครื่องเดียวได้เครื่องไหนไม่รู้
หรือว่าจะได้ power bank ก่อน
<laughs> ไม่รู้เพราะเมื่อวานเอามาสามอย่างมีเครื่อง
เอาก็เป็นนี่ด้วยเหรอเนี่ย
โทรศัพท์สองแล้วก็เป็น power bank อันหนึ่งที่ผมใช้งานอยู่
อ้าวโทรศัพท์รุ่นนั้นหนูละพ่อ
พอซื้อมันก็สี่ห้าร้อยถ้าซ่อมสักห้าสิบร้อยหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วมันใช้ได้เราก็ยังพอว่าใช้
พ่อ
แต่ถ้าแพงก็ไม่ไหวครับผม
โทรศัพท์รุ่นไอ้สีฟ้าหนูล่ะ
ฮะ
ของคืออยู่พี่แหนมไง
มันไม่เห็น
อืม
พ่อไม่ได้เอามาซ่อมเหรอ
ยังเลย หน้าจอแตกเดี๋ยวถ้าพ่อมีตังค์เดี๋ยวพ่อมาซ่อมเปลี่ยนหน้าจอให้โอเคไหม
อ่ะเครื่องจอแตก
<laughs> เป็นเครื่องเก่าของพี่แหนมที่มันหน้าจอแตกใช่ไหม
ใช่ ใช่แล็กด้วย
หนูได้เคสใส่
ข้างในมันยังใช้ได้อยู่เดี๋ยวถ้ามีก็มาเปลี่ยนหน้าจอ
ข้างในเป็นเป็นสีแดงด้วย
ต้องถามช่างก่อนว่าถ้ามันซ่อมคุ้มช่างก็เปลี่ยนให้ถ้ามันไม่คุ้มเขาก็ แนะนำว่ายังไม่เปลี่ยนเพราะว่ามันแพงเดี๋ยวนี้ซื้อเครื่องใหม่มันก็ถูกกว่าอย่างที่บอกเนาะ
พ่อทำไมไฟ
ถูกก็หลายพันนะเราเราไม่มีขนาดนั้นถ้าหลักสี่ห้าร้อยเงี้ยเราก็คุ้มอยู่ ซ่อมได้อยู่
พ่อ
อ่ะตอนนี้ก็ยังรออยู่
ไฟสีแดง ไฟซื้อ
ไฟสีแดงไฟไล่แมงไงไฟไล่แมลงไง นั่งโซลีรอรอกันก่อนนะครับ เอฟ ซี รอช่างก่อนนะครับ อืม
ช่างมีกล้องวงจรปิดขายด้วย
นี่เขาขายทุกอย่างเนาะเขามีกล้องทุกอย่าง เขาเป็นช่างเนาะ เขาตัดเย็บเสื้อผ้าด้วยนะ ใช่กางเกงตัดเย็บแบบชุดไทยอ่ะเดี๋ยวพ่อให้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  เอฟ ซี ดู นี่ชุดไทยสวยๆเลยแฟนเขาตัด นี่ เขาตัดชุดได้ด้วยนั่นเนี่ยเป็นเลย ผ้าสิ้น มีกระดุมด้วยงามๆเลย ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ อันนี้ตัดป่ะล่ะนี่ ชุดนี้ตัดใช่ไหมนี่ ตัดเป็นชุดนี่ประมาณเท่าไหร่
มันมี
แล้วแต่บอก
กำลัง
แล้วแต่ผ้าแล้วแต่ไซส์
รุ่น
คร่าวๆเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่นี่ถ้าชุดแบบนี้ตัวนี้นี่
วีโว่ออปโป้เซ
ถ้าเป็นผ้าของลูกค้าก็
เขากำลังตัดเย็บ
ตัวละ ผ้าถุงตัวละสามร้อยห้าสิบเสื้อสามร้อยห้าสิบ
อ๋อถ้าเป็นผ้าของลูกค้า
จ้า
แต่ถ้าเป็นผ้าเราเราก็บวกผ้าไปอีกค่าแรงไปอีก
เฉพาะผ้าถุงก็เป็นพัน พันกว่าบาทถ้าเป็นผ้าเนี่ยนะ
อืมใช่ผ้าถุงนี่ผ้าดีนะนี่เนาะ
ผ้าดี
ผ้าดีเลยนี่
ซื้อให้พ่อใส่
ใส่กระดุมแบบสวย ผู้หญิงใส่ผ้าถุงแบบเนี้ย ผมชอบนะ
ให้แม่ใส่ดีครับ
ผมชอบนะครับ
ให้แม่ใส่ดิพ่อ
แบบ ฮะ
ให้แม่ใส่
โอ้แม่ใส่ก็ได้อยู่ พ่อเห็นแต่ผ้าถุง <laughs> คือผมผมชอบผู้หญิงใส่ผ้าถุงนะทุกท่าน นะแบบชอบแล้วใส่ผ้าถุงแบบไปงานแบบ
เอารถเธอออกไป จี ที อาร์
ไปวัด
ไปที่ขี่ออกมาขี่ตรงนู้นอ่ะ
ไปงานอะไรก็ช่างที่แบบใส่ผ้าถุงแล้วแบบผ้าถุงมันไม่ใช่ผ้าถุงแบบ
แต่รถตรงนู้นจี ทีอาร์คันนั้นอ่ะ
สมัยเก่าอะไรแบบนี้นะผ้าถุงแบบเนี้ยแบบสมัยใหม่เนี่ยแล้วก็ใส่เสื้อแบบ
ลองขี่ออกมาดูด้วยกัน
เออ มันดูสวยดี ดูสวยดูเรียบร้อยดีนะผมชอบแบบนั้นนะ ผมหัวโบราณหน่อยหนึ่งนะฮะทุกท่าน ตัวผมเองผมยังอยากใส่เลยผ้าขาวม้าแต่ว่ามันไม่สะดวกทำงาน
คนหัวแข็ง
<laughs> พ่อพ่อเฒ่าแล้วพ่อแก่แล้ว
ตัวเท่า
ชอบชอบชอบผ้าถุง
พอเท่า
ชอบผู้หญิงที่ใส่ผ้าถุงแบบนั้น สวยดีนะครับ ตอนนี้เรารอเรารอช่างก่อนนะฮะทุกท่าน ยังเจรจากับลูกค้าอยู่เนาะนะครับผม สรุปนะทุกท่านผมถามช่างแล้ว นะครับยัง ยัง ไม่ได้นะไม่ได้ทำเพราะว่ามัน เหมือนจะหนัก เนาะไปขึ้นมา อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ
มาสองอย่าง
ชอย อ่ากลับบ้านแล้วทุกท่าน
ก็พ่อใช้เน็ตแล้ว
ก็หนักในแง่ของที่ว่า เขาซื้อแผง ตัวชาร์จมาใหม่นะครับยกเซตเลย ก็ยังคงไม่ฟื้นคืนชีพนะทุกท่านนะครับเหมือน เปลี่ยนแล้วก็ไฟดับไฟดับไฟดับ ช็อตอยู่เครื่องดับอยู่เลยนะครับ นะตอนนี้เขาก็กำลังหาสาเหตุอยู่ว่าเกิดจากอะไรเนาะ นะผมก็บอกว่าถ้ามันหนัก หนักเกินเหตุเกินการก็ ไม่ต้องซ่อมก็ได้นะผมก็ บอกไว้ประมาณนั้นนะ เอฟ ซี เพราะว่าถ้ามัน หลักพันกว่าบาทพันสองพันเนี่ยถือว่ามันไม่คุ้มแล้วนะครับเพราะว่าเครื่องมันห้าปีหกปีแล้วเนาะนะครับมัน เก็บเงินไว้อีกสักหน่อยนะครับน่าจะซื้อใหม่น่าจะดีกว่านะครับถ้าสมมตินะอนาคตจะซื้อใหม่ เพราะว่าซ่อมแล้วอาจจะไม่คุ้มนะฮะ และที่สำคัญที่ผมมาวันนี้เขาไม่ได้โทรบอกหรอกนะทุกท่าน คือ ผมนะมีสายเข้าตั้งหลายสายวันนี้นะฮะวันก่อนสภ.เมืองอะไรมาไม่รู้โทรมาวันนี้ก็มีสภ.มาอีก แล้วก็ผมก็เลยไม่รับสายหลายสาย นะครับที่โทรเข้ามาหาผมเนี่ย ผมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะนะ เป็นร้านมือถือโทรมาหรือเปล่าเนาะก็เลยมามาสอบถามดูสรุปร้านเขายังไม่ได้โทรมานะครับทุกท่าน ร้านเขายังไม่ได้โทรมานะฮะแล้วผมก็ได้ อ่าสอบถามเบอร์ที่ร้านแล้วว่า อ่าเบอร์อะไรขึ้นลงแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมจะบันทึกไว้จะได้รู้ว่าร้านมือถือโทรมาเนาะเมื่อวานเราไม่ได้บันทึกกันไว้นะผมให้แต่เบอร์เขาไว้เนาะนะครับ ก็ประมาณนี้แหละถึงได้มานะทุกท่านนะ สรุปยังไม่ได้นะครับนะ อาการหนักกว่าที่คิดเนาะ การการใช้งานที่ผิดประเภทเนี่ย ทำให้เสียหายหลายอย่างเลยเนาะทำให้เสียหายเสียเวลา ด้วยความที่เราประมาทมากง่ายนะ เสียเลยนะครับทุกท่านนะโทรศัพท์ก็ใช้งานอยู่เป็นปกติอยู่ดีๆเนาะ นะทั้งสองเครื่องเลยนะฮะ พอมาใช้แบบนี้เลยช็อตโดยที่มัน เสียโดยโอ้นะโดยฝีมือของเราเองนะครับนะ อ่ะตอนนี้ก็ค่ำมืดแล้วนะครับเมื่อกี้รอช่างคุยกับ อีกเจ้าหนึ่งจนมืดค่ำนะครับเดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ เอฟ ซี ก็ขอฝากคลิปไว้เท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องสวัสดีครับ